สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาจะเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนมีรถตู้เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะพี่ๆคะนี่เลยนะคะ คันนี้นะบอกเลยว่าประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถไม่ถึงหลักหมื่นนะคะพี่ๆคะใครสนใจนะคะสำหรับรถตู้ Toyota Commuter สองจุดแปด เกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ราคาเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจจองออกรถกับน้องฝนเพียง สามพัน บาทเท่านั้นนะคะ น้องฝนมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้าน สนใจยกหูหาน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรมาได้ตลอดนะคะ น้องฝนมีบริการจัดส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะ ร้านนะคะมีทั้งหมด สาม สาขานะคะ สำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ แล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี สอง สาขา สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานหนึ่งสาขา แล้วก็ทางไปสนามบินหนึ่งสาขานะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถคันนี้กันดีกว่านะคะพี่ๆคะนี่นะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามพระรามแปดกันเลยทีเดียวนะจ๊ะดวงไฟไม่มีคราบเหลืองใสกิ้งใสสะอาดเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะคันนี้เป็นหน้ายาวนะจ๊ะ ปี สองพันยี่สิบ นะ เดี๋ยวเรามาดูภายในสักนิดหนึ่งก็ได้ค่ะพี่ๆค่ะ อ่ะ สวยเดิมแท้แน่นอนนะคะ น้องฝนบอกเลยว่าหน้ายาวน้องฝนชอบ ชอบตรงนี้มาก มันนั่งสบายแล้วมันแบบไม่อึดอัดนะคะ สะดวกสบายนะคะ นี่พี่ๆฝนชอบมาก ชอบมากๆนะคะ รถสภาพสวยมากนี่ อุปกรณ์อะไร book service อะไรก็มีมาให้ครบนะคะ นี่คอนโทรลหน้าหน้าก็เป็นสีดำตัดกับสี บีบนะคะ สีครีมนะคะ สวยงามพระรามแปดกันเลยทีเดียว อ่าพี่พี่ ใครสนใจรีบตัดสินใจเลยนะ นี่ สิบสอง วัตต์หนึ่งเอ้ย สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เสียบชาร์จแบตได้ อ่ะ ช่องแอร์เปิดใช้งานได้ปกติ สภาพสวยเดิม นี่ค่ะ เกียร์ธรรมดานะจ๊ะพี่พี่จ๋าเกียร์ธรรมดานะคะ ตรงนี้ก็มีหน้าจออะไรกิมมิกกิมมิกน่ารักน่ารัก <laughs> โอเค ประมาณนี้นี่คนขับอะไรก็ นั่งสบายเนาะ หน้ายาวอ่ะ มันก็ข้อดีกับข้อดีเยอะนะพี่ๆบอกเลยว่าข้อดีเยอะนะคะ มันไม่อึดอัดไม่แออัดนะคะ รถนั่งสะดวกสบายนะคะ เดินทางแบบไกลๆรับผู้โดยสารเขาชอบมากพี่ๆบอกเลยว่าเขาชอบมากๆนะคะ นี่ สวยงามมาก นี่อ่าด้านบน อ่านี่โหใหญ่มากอันนี้เป็นช่องแอร์ไหม น่าจะใช่แหละนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ก็คือวางของใส่ของได้ข้างในเนาะ อ่าตรงนี้ก็ เปิดไฟอะไรใช้งานได้ปกติตรงนี้ก็เป็นที่เก็บแว่นนะคะใช้งานได้ปกติเนาะ อ่ะอันนี้เปิดไฟฝั่งคนนั่งข้างอันนี้เปิดไฟฝั่งคนขับใช้งานได้ปกตินะคะพี่พี่ขา สวยมากๆดูข้างหน้าก็สวยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างดีกว่านะคะพี่พี่ขาข้างหน้าสวยแล้วข้างหลังสวยยิ่งกว่านะคะอ่า นี่เดี๋ยวให้เพนเดี๋ยวเพนไปดูนิดนึงนี่ประมาณนี้เลยมาค่ะพี่พี่มาจ้ะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูกันก่อนไม่มีแกะแม้แต่ตัวเดียวนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะมั่นใจได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รับประกันนะคะรถไม่มีชนไม่มีความไม่มีน้ำท่วมซื้อไปตรวจเจอว่ารถชนมาพลิกคว่ำมาทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ นี่ที่วางแก้วอะไรมีมาให้ครบนะคะเดิมๆโรงงานนะคะเดิมๆป้ายแดงนะคะ มาค่ะพี่ๆเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า อ่ะ เห็นได้ชัดเลยนะคะคันนี้มาในส่วนของเบาะหนังสามสามสามนะคะเก้าที่นั่งนะคะด้านหลังก็เก้าที่นั่งนะจ๊ะพี่พี่ขานี่ นี่นะคะ เบาะนะคะเป็นสีน้ำเบาะหนังนะคะเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะเดิมโรงงานเบาะเดิมป้ายแดงนะคะสภาพสวยมากนี่ กล้องน้องฝนอย่างชัด <laughs> อ่ากล้องชัดมากๆนะคะเพื่อที่ให้พี่ๆดูว่ารถของเราสภาพแบบไหนนะคะมั่นใจได้เนาะเพดงเพดานนะคะไม่มีรอยยันรอยเจิมเพดานเดิมนะคะมีหน้าจอทีวีมาให้เรียบร้อยนะคะเปิดใช้งานได้ปกตินะคะเดี๋ยวเปิดใช้งานได้ปกตินี่ นี่เลย อ่าหน้าจอใหญ่มากแม่ เปิดปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่พี่ขานี่ค่ะ มีผ้าม่านอะไรมาให้ครบนะคะพี่พี่นี่ สวยมากๆที่ทุบกระจกถังดับเพลิงมีมาให้ครบนะคะพี่พี่ขา อุปกรณ์ทุกอย่างสภาพสวยเดิมแท้แน่นอนรับประกันรถของน้ำฝนไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะไม่แท้นะคะทุกคันสามารถตรวจสอบได้เช็คศูนย์ได้ว่ารถของเราสภาพสวยไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมหากลูกค้าซื้อไปตรวจเจอทางร้านรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ มั่นใจได้เนาะ สนใจนะคะติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม ส อง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรมาได้ติดต่อได้เบอร์นี้นะคะเรารับแน่นอนถ้าไม่รับก็รับถ้ารับก็ไม่ได้รับเนาะ โอเค รู้กันก็จะประมาณนี้นะคะเอ่อรถตู้ของน้ำฝนทำป้ายเหลืองได้ทำป้ายฟ้าได้นะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะแล้วก็มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ สนใจยกหูหาน้องฝนเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะไม่หลับไม่นอนนะคะเบอร์นี้ add บ้านเขียวได้ add ไลน์ได้นะคะสนใจก็รีบทักกันเข้ามาได้เลยนะคะนี่เพดานพี่ๆคนไหนที่จะเอาไปแต่งวีแต่งแปะหลังคาวีทำได้หมดเลยนะคะเพราะของเราจะมีแบบหลังคาเดิมๆนะคะยังไม่ได้แต่งวีให้นะคะ ดาวน้อยนะคะน้อยสุดนะคะน้องฝนจัดให้ได้นะคะลองปรึกษากันเข้ามาดูก่อนเผื่อพี่ๆคนไหนจะจะเอางบไปทำตกแต่ง วี ไอ พี แต่งนู่นแต่งนี่เปลี่ยนเบาะอะไรได้หมดเลยนะคะลองเปิดใจเข้ามาปรึกษาน้องฝนนะคะช่วยทุกคันดันให้ทุกเคสให้พี่ๆได้รถเอาไปใช้งานให้พี่ๆได้รถเอาไปขับนะคะใครสนใจรีบเลยนะคะรีบเลยนะคะรถมีจำนวนจำกัดนะคะตอนนี้หายากมากนะคะนานๆเข้ามาครั้งหนึ่งตอนนี้นะคะลูกค้าเขาหารถตู้กันเยอะมากๆมันใกล้จะถึงหน้า high season กันแล้วนะคะพี่ใกล้แล้วเนาะสำหรับพี่ๆคนไหนที่หาอยู่รีบตัดสินใจนะคะน้องฝนจัดให้ถึงหน้าบ้านนะคะรีบริการจะเป็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะรีบตัดสินใจเลยนะสนใจรีบยกหูหาน้องฝนทันทีเลย อ่ะ ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆคะนี่ดูโดยรวมกันก่อนนะคะสวยมากๆนี่ค่ะ ไม่สวยไม่เอามาขายนะคะไม่สวยไม่ไม่ไม่ให้พี่ๆแน่นอนนะคะเราคะแต่รถสวยรถเกรดเอมาขายนะคะมั่นใจได้เนาะ เสรีไทยนะคะเราคัดรถเกรดเอนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะรับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีน้ำท่วมนะคะไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันนะคะด้านหลังนะคะพี่ๆสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ปกตินะคะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ปัดได้ปกติเลยนะคะพี่ๆคะนี่ค่ะมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดกันเลยทีเดียวนี่ ไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะขับรถยากขับรถลำบากเรามีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราเปิดดูภายในนิดนึง นี่ค่ะ เบาะก็ด้านหลังสามนะคะอันนี้มันลุ้นไม่ได้เนาะถ้าสมมติว่าใครจะไปใส่รางเพิ่มก็ทำได้ปกตินะคะนี่ค่ะ ถังดับเพลิงอุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะ นี่เลย นี่พี่ๆ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ สภาพสวยมากๆ รีบตัดสินใจนะ ใครดูน้องคลิปเอ่อใครดูจากคลิปน้องฝนแล้วก็โทรหาน้องฝนนะคะ เดี๋ยวน้องฝนให้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคลิปนี้อ่า ดีไหมเอ่ยใครที่สนใจรีบเลยนะ อ่ะ ดูกันครบมาแล้วนี่ตรงนี้เป็นทางออกฉุกเฉินนะคะพี่พี่ขานี่ก็เป็นทางออกฉุกเฉินเดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนขับนิดนึง อ่ะ นี่ค่ะพี่พี่ นี่เลย โอเค สภาพสวยมากๆ ตัวนงตัวน็อตที่แผงประตูไม่มีเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะเลยนะคะ ไม่ใช่ไม่มีรอยหลุดไม่มีรอยแกะเลยนะคะ สภาพสวยมากจ้ะพี่จ๋า สวยเดิมแท้แน่นอนจ้ะพี่พี่ๆนี่ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะ นาทีนี้ต้องซื้อเท่านั้นนะคะ ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรติดต่อได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาย้ำโปรโมชั่นการออกรถแล้วก็โปรโมชั่น ให้นิดนึงอ่าสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อน้องฝนได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ออกรถวันนี้นะคะ ได้รับส่วนลดสุดพิเศษนะคะ ไปเลย เออ แล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มีส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะคะพี่พี่คะรถตู้ทำป้ายเหลืองได้ทำป้ายฟ้าได้นะคะ ยินดีสำหรับพี่ๆทุกคนนะคะ ติดต่อน้องฝนได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนอยากออกรถตู้ไปทำเงินทำงาน ก็แค่ยกหูกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ